สวัสดีครับ ผมไนลี่นะครับ เพจ Chao Guay Channel นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถนะครับ หลังจากที่ผมใช้มาแล้ว หนึ่งพัน กิโลนะครับ ว่ามีปัญหาอะไรบ้างครับ คือเวฟ แอล อี ดี นะครับ ที่เขาว่า ประหยัด และมีปัญหาอะไรบ้าง ก็เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ อันนี้ยังเดิมๆอยู่นะครับ ไม่ได้ทำอะไร มีใส่ตะกร้าอย่างเดียว อืม ก็ เพิ่งจะออกมานะครับ ป้ายยังไม่ได้เลยนะครับ ก็ นี่นะครับ หนึ่งพัน กิโลแรก เพิ่งจะถ่ายมาเมื่อวาน นะ จากปัญหาที่เขาพบกันว่า คลัตช์ลื่น อะไรลื่นนี่ผมยังไม่เจอนะ ตอนนี้ แต่ว่ารถยังใหม่อยู่ ก็อาจจะเป็นไปได้ แต่ก็ยังมีที่ว่า ชุดข้างอาจจะมีดังนะ ไอ้กรอบข้างเนี่ย แต่ยังจับจุดไม่ได้ว่าดังตรงไหน แต่เห็นมีคนว่าดังช่วงนี้ ผมก็ยังไม่แน่ใจนะ แต่โดยรวมแล้วขี่ก็โอเคนะครับ ยังไม่มีอะไรที่แบบว่าปัญหาประหยัด ก็โอเค ก็นี่นะครับ สภาพโดยรวม เพิ่งล้างกันเลยทีเดียว สภาพก็โอเค อันนี้ผมใช้วิ่งไลน์แมนด้วยนะ ก็วันนี้จะมารีวิว เนี่ยครับ เวฟ หนึ่งสองห้า แอล อี ดี ตัวนี้ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่าอีกสักเดือนสองเดือน จะมีปัญหาอะไรไหม และถ้ามีแต่งอะไรเพิ่มหรือเพิ่มเติมอะไรลงในรถ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ชมอีกนะครับ วันนี้ก็ ชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ จะหาอะไรมารีวิวให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ นะแล้วเดี๋ยว รอชมคันนี้ครับ พี ซี เอ็กซ์ หลังจากใช้มาแล้วหนึ่งปี ว่ามันมีข้อเสียอะไรกันบ้างที่เพื่อนๆเจอกัน นะฮะเดี๋ยวมารีวิวเต็มๆกันนะครับ วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ